การจัดการโลจิสติกส์ในช่วงวิกฤตโรคระบาด โลจิสติกส์ได้ทวีบทบาทความสำคัญในการดำเนินธุรกิจและการดำรงชีวิตของผู้คนที่พนักงานส่วนใหญ่ปฏิบัติหน้าที่จากที่บ้านตามแนวปฏิบัติของทางภาครัฐ จนเกิดเป็นคำขวัญที่แพร่หลายในประเทศไทยว่า โรคติดต่อจะไม่ติดต่อ ถ้าเราไม่ติดต่อกัน
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนอกจากจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ และการใช้ชีวิตของประชาชนทั่วไปแล้ว การสั่งปิดธุรกิจหลายประเภททำให้เกิดการหยุดชะงัก และไม่สามารถดำเนินการได้ในขณะที่ความต้องการของสินค้า และบริการยังคงอยู่ ผู้ประกอบการหลายรายพยายามปรับตัวให้อยู่รอดในสถานการณ์ดังกล่าว เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านทางออนไลน์ แต่อนาคตการรับคำสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์อาจจะไม่เพียงพอต่อการแข่งขัน การประยุกต์ใช้โลจิสติกส์จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ผู้ประกอบธุรกิจควรที่จะพิจารณา
การจัดการโลจิสติกส์หมายถึงกระบวนการเคลื่อนย้ายสินค้าจากแหล่งผลิตไปยังลูกค้าเป้าหมาย และสถานที่ที่ลูกค้าต้องการ ด้วยต้นทุนที่คุ้มค่าโดยกิจกรรมทางการจัดการโลจิสติกส์ประกอบด้วย 5 กลุ่มกิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมทางด้านการบริหารการจัดการผลิต 2. การตลาดและการบริการลูกค้า 3. การจัดหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ 4. การกระจายและการจัดการสินค้าคงคลัง 5. กิจกรรมการจัดส่งสินค้า การจัดส่งสินค้า กลายเป็นกิจกรรมหลักของผู้ประกอบการหลายราย โดยเฉพาะธุรกิจอาหารที่ต้องปรับตัวเพราะลูกค้าไม่สามารถมานั่งทานในร้านได้ การจัดส่งสินค้าอย่างเดียวไม่สามารถสร้างความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวได้ การปรับตัวของผู้ประกอบการเองก็ต้องอาศัยการจัดหาวัตถุดิบผ่านทางออนไลน์แทนการไปเลือกหาวัตถุดิบด้วยตนเอง การตลาดและการบริการลูกค้า การให้ข้อมูลผ่านทางออนไลน์ให้ได้มากที่สุดกลายเป็นกิจกรรมโลจิสติกส์ที่สำคัญ รวมถึงการจำหน่ายสินค้า การกระจายและการจัดการสินค้าคงคลังให้มีประสิทธิภาพ จะช่วยลดต้นทุนและช่วยลดการเสียโอกาสในการขาย จำเป็นต้องทราบข้อมูลของลูกค้า เพื่อนำมาพยากรณ์ความต้องการในอนาคต
กิจกรรมการบริหารการผลิตเป็นกิจกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด ผู้ประกอบการต้องวางแผนบริหารการผลิตอย่างยืดหยุ่น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นให้พอดีกับความต้องการของลูกค้า การปรับตัวให้เหมาะสมและการเตรียมความพร้อมที่ดีจะทำให้ผู้ประกอบการสามารถขยายโอกาสจากวิกฤตนี้ไม่มากก็น้อย
ความเสี่ยงและความท้าทายของห่วงโซ่อุปทานโควิด-19 ไม่ใช่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นทั่วไป ความรวดเร็วของการยกระดับต้องเริ่มประเมินอย่างต่อเนื่อง การคำนึงถึงความเหมาะสม และการติดตามบริษัทต้องตอบสนองอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า บริษัทได้กำหนดรูปแบบและแผนดำเนินการในระยะสั้นได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อมูลที่แน่นและความสามารถในการวิเคราะห์ จึงมีความสำคัญในการทำความเข้าใจความซับซ้อนของปัญหาการคาดการณ์การหยุดชะงักที่จะเกิดขึ้น รวมถึงมีผลต่อการตอบสนองต่อปัญหาอย่างรวดเร็ว
5 สิ่งที่ควรทำเพื่อสร้างความคล่องตัวให้กับบริษัททั้งในปัจจุบันและในอนาคต 1. ทำความเข้าใจผลกระทบของการหยุดชะงักในอุปสงค์ต้องจำแนกสินค้าที่มีความสำคัญที่สุดเพื่อรักษาเสถียรภาพ 2. บริหารการจัดการความปลอดภัยและยืดหยุ่นต่อพนักงานรักษาความเชื่อมั่นของพนักงาน โดยต้องคำนึงถึงสภาพจิตใจและความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน 3. รองรับระบบนิเวศของการผลิต ต้องเข้าใจโรคระบาดและเข้าใจข้อกำหนดสัญญาสำหรับระบบนิเวศที่สำคัญ 4. ปรับสมดุลสินทรัพย์ฝั่งการผลิตต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วและแม่นยำเมื่อเกี่ยวข้องกับการลงทุน ที่จำเป็นสำหรับสินทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเพื่อนำมาใช้ใหม่อีกครั้ง หรือสร้างความยืดหยุ่นมากขึ้นในสินทรัพย์ 5. ใช้ประโยชน์จากความสามารถด้านดิจิทัล ความสามารถในการวิเคราะห์ขั้นสูงสามารถตอบสนองต่อการอยู่ของโควิด-19 ได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น โควิดเป็นตัวเร่งสำคัญที่กระตุ้นให้เวลาการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยพุ่งเป็น 8 ชั่วโมง 44 นาทีต่อวันแซงค่าเฉลี่ยของโลกที่อยู่ที่ 6 ชั่วโมง 54 นาที โดยกิจกรรมหลักๆบนออนไลน์คือ รับชมความบันเทิง แชท และซื้อสินค้า ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา นายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยกล่าวถึงเทรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่ผู้ขายต้องรู้ในงานสัมมนา Lazada Seller Opportunity Day ว่า การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้ช่องทางการขายสินค้าผ่านออนไลน์เป็นทางรอดของผู้ประกอบการไม่ใช่ทางเลือกอีกแล้วจากพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปโดยคนไทยใช้เวลาบนอินเทอร์เน็ตติดอันดับ 9 ของโลก การเปรียบเทียบข้อมูลในช่วงก่อนและช่วงเกิดโควิด พบว่าก่อนโควิดช่องทางขายหน้าร้านค้าปลีกเติบโตขึ้น 5% และออนไลน์เติบโต 54% แต่ช่วงเกิดโควิดพบว่าช่องทางหน้าร้านค้าปลีกติดลบ 5% ขณะที่ช่องทางออนไลน์โตขึ้น 81% แม้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายแต่พฤติกรรมการซื้อสินค้าผ่านอีคอมเมิร์ซยังโตต่อเนื่องจาก 5 ปัจจัยหลักคือ 1. โควิดเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคไปแล้ว 2. ช่องทางออนไลน์มีดีลและโปรโมชั่นที่ดี 3. ซื้อสินค้าได้ทุกวันทุกที่ทุกเวลา 4. ประหยัดเวลา 5. เปรียบเทียบราคาง่ายขึ้น มุมมองด้านกลยุทธ์การจัดการโลจิสติกส์ ระบบโลจิสติกส์ที่ดีจึงอยู่บนพื้นฐานของการเลือกกลยุทธ์การจัดการโลจิสติกส์ที่เหมาะสม โดยสามารถแบ่งกลยุทธ์โลจิสติกส์ออกเป็น 2 กลยุทธ์หลัก 1. กลยุทธ์ด้านประสิทธิภาพของต้นทุน Cost Efficient 2. กลยุทธ์ด้านการตอบสนองลูกค้า Responsiveness กลยุทธ์ด้านประสิทธิภาพของต้นทุน Cost Efficiency กลยุทธ์นี้คือการที่ไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ดีนัก จึงเหมาะกับสินค้าที่มีอุปสงค์ของลูกค้าที่ค่อนข้างคงที่ คาดการณ์ง่ายและต่อเนื่อง และเป็นตลาดที่มีการแข่งขันกันด้านราคาเป็นสำคัญ กลยุทธ์ด้านการตอบสนองลูกค้า Responsiveness กลยุทธ์ด้านการตอบสนองลูกค้า เป็นกลยุทธ์ที่มีความสอดคล้องกับแนวคิด Agile ซึ่งอาศัยความเข้าใจในความต้องการของลูกค้าเพื่อสร้างโอกาสในการทำกำไร โดยมุ่งเน้นการสร้างความรวดเร็ว ในการตอบสนอง Quick Response และความยืดหยุ่น Flexibility ในกระบวนการด้านโลจิสติกส์ เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและคาดการณ์ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออุปสงค์ของลูกค้ามีความไม่แน่นอนสูง ทั้งนี้กลยุทธ์ด้านการตอบสนองลูกค้า หรือ Agile จะไม่ให้ความสำคัญแก่การลดต้นทุนมากนัก หากต้องแลกมาด้วยการสูญเสียความสามารถในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า
การจัดการโลจิสติกส์ที่เน้นความรวดเร็วอย่างเดียว แต่ไม่สามารถสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภคด้านความปลอดภัยจากเชื้อโรค จะไม่สามารถแข่งขันทางธุรกิจในช่วงภาวะวิกฤตเช่นนี้ได้
ประเด็นที่ต้องเน้นย้ำความสำคัญ แยกตามกิจกรรมโลจิสติกส์ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ดังนี้ การบริการลูกค้า Customer Service and Support มุ่งเน้นการจัดหาสินค้าที่มีความจำเป็นและมีอุปสงค์สูงในช่วงที่เกิดวิกฤต เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยใช้การวิเคราะห์ ABC กับข้อมูลยอดขาย เพื่อจัดลำดับความสำคัญของสินค้า เตรียมแผนการจัดหาสินค้าทดแทน Substitute Products ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับสินค้าที่มีอุปสงค์สูง เพื่อบรรเทาความต้องการของลูกค้าเวลาที่สินค้าหลักขาดแคลน ใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสาร รับข้อร้องเรียน รวมถึงติดตามกระแสความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในแต่ละช่วงเวลา 2. การสื่อสารด้านโลจิสติกส์ และการดำเนินการด้านคำสั่งซื้อ Logistics Communications and Order Processing ปรับไปใช้ช่องทางออนไลน์ในการรับคำสั่งซื้อเพื่อเพิ่มความรวดเร็วและความคล่องตัวในการตอบสนอง สื่อสารข้อมูลกับลูกค้าด้วยข้อมูลที่ถูกต้องกระชับ เข้าใจง่าย และตรงประเด็น ให้ข้อมูลการติดตามสถานการณ์จัดส่ง Tracking และการติดตามสถานะย้อนหลัง Tracing เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้า 3. การจัดซื้อและการจัดหา Purchasing and Procurement เลือกจัดหาวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปจากซัพพลายเออร์ที่ใส่ใจ และมีการจัดทำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตลอด กระบวนการปฏิบัติงานกระจายความเสี่ยงโดยใช้ซัพพลายเออร์หลายราย และมาจากหลากหลายแหล่ง เพื่อกันการเกิด Supply Shock เน้นการสร้างความร่วมมือ Collaboration อย่างใกล้ชิดกับซัพพลายเออร์หลักโดยการแชร์ข้อมูลยอดขายในแต่ละวัน 4. การขนถ่ายสินค้าและการบรรจุภัณฑ์ Material Handling and Packaging จัดพื้นที่จุดขนถ่ายสินค้าให้มีอากาศถ่ายเท โดยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เพียงพอ เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดและแยกออกมาจากพื้นที่ปฏิบัติการส่วนอื่น ๆ ลดขั้นตอนการขนถ่ายสินค้าและการสัมผัสตัวสินค้าในขั้นตอนการขนถ่ายให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อป้องกันสินค้าปนเปื้อนเชื้อโรค โดยหากมีความจำเป็นให้สวมใส่ถุงมือยางและหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการปฏิบัติงาน สร้างหลักประกันด้านความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค โดยการบรรจุหีบห่อที่สามารถแกะออกง่ายเพิ่มอีกชั้นด้วยวัสดุที่เชื้อไวรัส covid-19 อยู่ได้ไม่นาน และเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ 5. การขนส่ง Transportation เน้นการกระจายสินค้าแบบ Direct Shipment เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการขนส่งและลดขั้นตอนในการขนถ่ายลำเลียงสินค้าจากการขนส่งแบบ Milk Run หรือการขนส่งผ่านศูนย์กระจายสินค้า เพิ่มรอบการขนส่งต่อวัน เพื่อให้สามารถเติมเต็มสินค้าได้ถี่ขึ้น ใช้ยานพาหนะขนาดเล็กสำหรับการขนส่งช่วง Last Mile เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและความรวดเร็วในช่วงของการจัดส่งสินค้าถึงมือลูกค้า รักษาความสะอาดยานพาหนะที่ใช้ขนส่งโดยทำการฆ่าเชื้อเป็นประจำ 6. การจัดการสินค้าคงคลัง Inventory Management รักษาระดับปริมาณสินค้าคงคลัง Cycle Stock สำหรับสินค้าประเภท Fast Moving ให้มีเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเสมอ โดยการเพิ่มจำนวนรอบการเติมเต็มสินค้าและปริมาณสินค้าที่เติมเต็มต่อครั้ง เพิ่มปริมาณ Safety Stock สำหรับรองรับความไม่แน่นอนของอุปสงค์และระยะเวลาการนำส่ง Lead Time ยกระดับจุดสั่งซื้อซ้ำ Reorder Point ให้มีความสอดคล้องกับอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นและระยะเวลาการนำส่งที่อาจจะยาวนานมากขึ้นไปด้วย กำหนดมาตรการเพื่อควบคุมระยะเวลาการนำส่งให้มีความคงที่และสั้นมากที่สุด จำกัดปริมาณการซื้อสินค้าของลูกค้าต่อคนต่อครั้ง สำหรับสินค้าที่มีความต้องการสูงแต่มีปริมาณจำกัด เพื่อปรับปริมาณการซื้อให้เรียบขึ้น ลดปัญหาการเกิด Bullwhip Effect 7. การบริหารคลังสินค้าและการจัดเก็บ Warehousing and Storage เน้นการจัดเก็บสินค้าแบบกระจาย Decentralized เพื่อให้มีสินค้ารองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างทั่วถึง เพิ่มความรวดเร็วในการตอบสนอง และยังเป็นการกระจายความเสี่ยงเพิ่มพื้นที่สำหรับรองรับการจัดเก็บสินค้าที่มีอุปสงค์สูงมากเป็นพิเศษในช่วงที่เกิดวิกฤต จัดวางสินค้าที่เป็น Fast Moving ให้ใกล้กับช่องทางออกเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายและการเตรียมนำจ่าย
แยกจัดเก็บสินค้าที่มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคได้ง่ายออกมาเฉพาะ เพื่อให้สามารถใช้มาตรการป้องกันการแพร่เชื้อในระหว่างการปฏิบัติงานได้อย่างเข้มงวด ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อบริเวณภายในคลังสินค้าเป็นประจำ จัดทำแผนฉุกเฉินด้านแรงงานในกรณีที่บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในคลังสินค้าติดเชื้อ หรือต้องทำการกักตนเอง พิจารณานำระบบเทคโนโลยีและเครื่องทุ่นแรงที่สามารถทำงานแบบอัตโนมัติมาใช้ทดแทนแรงงานภายในคลังสินค้า เพื่อลดความแออัด และโอกาสในการแพร่เชื้อ
8. กิจกรรมโลจิสติกส์ย้อนกลับ Reverse Logistics หลีกเลี่ยงการทำโลจิสติกส์ย้อนกลับในช่วงเวลาของการแพร่ระบาด เนื่องจากเป็นการเพิ่มความเสี่ยงจากการเคลื่อนย้ายสินค้าหลายครั้ง หากมีความจำเป็นให้แยกระบบโลจิสติกส์ย้อนกลับออกมาจากระบบโลจิสติกส์ปกติ ทบทวนแนวทางการจัดการสินค้าที่ถูกนำกลับโดยหากจะนำกลับมาขายใหม่ Resell ต้องนำสินค้ามาทำความสะอาดเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อและทำการบรรจุหีบห่อใหม่
แนวทางแผนเร่งรับมือ 3 ระยะ แผนระยะสั้นทำทันที พัฒนาโปรแกรมเพื่อตรวจสอบประเมินการใช้จ่ายตรวจสอบสินค้าคงคลังทั้งหมด แผนระยะกลางในไตรมาสนี้ เน้นสร้างสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานรวมถึงต้องมีสินค้าคงคลังสำรองไว้ทบทวน สร้างแนวทางการบริหาร ความเสี่ยงโดยรวมขององค์กรตรวจสอบและเตรียมพร้อมความขาดแคลนด้านวัสดุอุปกรณ์ และกำลังการผลิตทำงานร่วมกับผู้มีส่วนได้เสียภายในองค์กร และซัพพลายเออร์สำคัญแผนระยะยาวในปีนี้ ฝึกวางแผนและพัฒนาแผนปฏิบัติการไว้รองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าแนวทางการจัดการโลจิสติกส์ดังกล่าวข้างต้นเป็นข้อเสนอแนะเบื้องต้นสำหรับการนำมาปรับใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองลูกค้าทั้งทางด้านความรวดเร็วและความปลอดภัยด้านสาธารณสุข ตลอดจนช่วยบรรเทาการเกิด supply shock ในช่วงระยะสั้นของการแพร่ระบาด อย่างไรก็ตามแนวปฏิบัติบางอย่างที่กล่าวถึงนี้อาจจะไม่ได้นำไปสู่การสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าโดยตรง หากแต่เป็นมาตรการด้านโลจิสติกส์ที่มุ่งเน้นการรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวม ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของโลจิสติกส์ที่ยั่งยืน